สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามของโรงพยาบาล Phyathai 2 วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์ เมื่อท่านพักรักษาตัวอยู่ใน Hospital ของโรงพยาบาล Phyathai 2 อุปกรณ์จะมีทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกัน ได้แก่ เครื่องวัดออกซิเจนในเลือด เครื่องวัดอุณหภูมิในร่างกาย และเครื่องวัดความดันโลหิตค่ะ ต่อไปจะแนะนำขั้นตอนการวัดความดันโลหิตด้วยตนเอง ค่าความดันปกติตัวบนจะไม่เกิน 120 มิลลิเมตรประหลอด ตัวล่างไม่เกิน 80 มิลลิเมตรประหลอด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับค่าปกติของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ ข้อควรปฏิบัติก่อนวัดความดันโลหิตด้วยตนเอง 1. งดชากาแฟก่อนวัดความดันอย่างน้อย 30 นาที 2. ถ้ารู้สึกปวดปัสสาวะให้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนวัดความดัน 3. นั่งพักอย่างน้อย 5 นาทีก่อนวัดความดัน 4. การวัดความดันโลหิตให้วัดในท่านั่ง โดยให้นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิง แล้วเอนหลังพิงพนักเก้าอี้อยู่ในท่าที่สบาย เท้าวางราบกับพื้น กรณีที่เครื่องวัดความดันโลหิตของท่านเป็นแบบรัดที่ข้อมือให้ท่านปฏิบัติดังนี้ พันสายรัดข้อมือที่แขนข้างซ้าย โดยหงายมือขึ้น ให้เหนือข้อมือประมาณ 1-2 เซน พันไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไปสามารถสอดนิ้วได้ ปรับหน้าจอให้ตรงกับฝ่ามือ วางแขนของท่านอยู่ในแนวเดียวกับระดับของหัวใจ โดยวางไว้บนโต๊ะ ห้ามเคลื่อนไหวในขณะที่กำลังวัดความดันโลหิต เพราะอาจทำให้ค่าความดันโลหิตของท่านคลาดเคลื่อนได้ค่ะ ให้กดปุ่มเปิดเครื่องที่ด้านข้างของอุปกรณ์ เมื่อเครื่องเริ่มทำงานแล้วจะมีแรงบีบที่ข้อมือ รอจนกระทั่งเครื่องวัดความดันวัดค่าได้แล้ว แรงบีบจะคลายตัวลง จะปรากฏเลข 3 แถวบนหน้าจอ แถวบนจะแสดงค่าความดันตัวบน แถวที่ 2 จะแสดงค่าความดันตัวล่าง แถวที่ 3 จะแสดงค่าการเต้นของหัวใจ ให้ท่านบันทึกค่าความดันตัวบนและตัวล่างในแบบประเมินอาการตนเอง เมื่อท่านบันทึกค่าความดันโลหิตของท่านแล้ว ให้ถอดสายรัดข้อมือ และเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อท่านบันทึกค่าความดันโลหิตที่ท่านวัดได้แล้ว พยาบาลจะทราบผลของท่าน เพื่อนำมาวิเคราะห์ และหาแนวทางในการวางแผนการดูแลท่านต่อไปค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลท่านได้ตลอดเวลาค่ะ